สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผัดผักบุ้งนะครับผม ปิดหน่อยเสียงดังเนาะ ผัดผักบุ้งนะครับผม ไม่ใช่ไฟแดงละ ไฟมันเป็นไฟไฟฟ้านะฮะ ไฟแดงน่าจะอร่อยกว่านี้ละบุ้มเลยแล้วครับผมเขียวเลยอันนี้มันต้อง ทำไงได้ล่ะก็แบบนี้นะฮะ ใส่เต้าเจี้ยวบ้าง ก็น้ำมันหอย เท่านั้นนะครับผม น้ำปลาไม่ใส่ละแล้วก็ใส่รสดีหน่อยมันเค็มหมดแล้ว นะฮะรอให้สักพักมันก็ได้แล้วล่ะ เพราะไม่ใช่ไฟแดงเนาะไฟแดงจะอร่อยกว่านี้บุ้มจบเลยครับปิดเลย นะร้อนๆเลยนะ อันนี้มันจำเป็นนะใส่มะเขือเทศหน่อยนะสูตรลาว จะใส่มะเขือเทศหน่อยนะ สูตรไทยก็คงไม่ต้อง นะออกเปรี้ยวนิดหน่อยหวานนิดๆเค็มเยอะหน่อย นะพริกไทยก็ใส่ไปแล้วพริกก็ใส่ไปแล้วน่าจะโอเคแล้วนะ ผมว่าน่าจะสุกละ สุกไม่สุกก็พอละ นะครับผมมากินด้วยกันนะครับผม อาหารเที่ยงมีแค่นี้ฮะ เดี๋ยวกำลังคิดจะเอาป่นมากินหรือเปล่าป่นปลานะฮะ หรือว่าเอาแค่นี้ก็พอละ นะฮะไม่ต้องทำด้วยกะปิหรอกถ้าแบบนี้นะ เสร็จแล้วครับผมกรอบแน่นอนฮะ ผักบุ้งนะฮะหนึ่งดอนหมดนี่นะผมถือว่าถูกมากนะ บ้านเราอาจจะบอกโอ้ยแพงเหลือเกิน นะหนึ่งดอนก็สามสิบเจ็ดบาทประมาณนั้นนะหมดเนี่ย หมูก็ไม่แพงเท่าไหร่นะเผลอๆถูกบ้านเราไหม นะ หมูสันนอกแล้วมาสับหน่อยเนาะหั่นบ้างสับบ้างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะ กระเทียมพริกจบ สองอย่างนะ ทำคล้ายเหมือนผัดกะเพราอ่ะ ผมว่าพอแล้วปิดไฟเรียบร้อยนะ จบ ใส่ซีอิ๊วให้มันดำๆหน่อยให้มันเหมาะๆแล้วก็ใส่สูตรหนึ่งและสูตรสองตัวนี้ด้วยนะ จะได้อร่อยอร่อยเดี๋ยวข้าวมาอุ่นแล้วก็กินด้วยกันนะครับผมแค่นี้ละบ๊ายบาย